สวัสดีครับ ผมดรนาคินคำศรี นะครับ เป็นรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยบูรพานะครับเป็นคณะกรรมการ ในเรื่องของการขับเคลื่อนการจัดทำหลักสูตร นะครับ เป็นหลักสูตรแกนกลางหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการเป็นผู้ตัดสินกีฬามวยไทย นะครับ ซึ่งตอนนี้หลักสูตรเนี่ยนะครับประมาณ 80%แล้ว น่าจะเหลือประมาณสัก 20%นะครับในการที่จะพัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมในเรื่องของ การพัฒนาการเป็นผู้ตัดสินมวยไทยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยประเด็นที่ 1 เราทำหลักสูตร นะครับ มี 3 ระดับนะครับ มีระดับ C B A ระดับ C เนี่ยคือระดับของผู้ตัดสินหน้าใหม่ ก็คือผู้ตัดสินที่จะเข้ามาในส่วนของการเป็นผู้ตัดสินนะครับหน้าใหม่เลยนะครับ ระดับ B ก็คือ ผู้ตัดสินเก่าที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับนำในเรื่องของเครดิตแบงค์ในเรื่องของเทียบประสบการณ์ในการที่จะเข้ารับการอบรม และก็ในส่วนของ A license ก็คือ เป็นระดับของ แมตเป็น match com นะครับเป็นระดับของประธานผู้ตัดสิน นะครับ เพราะฉะนั้น ในหลักสูตรที่เราทำเนี่ยมันมีอยู่ 3 ระดับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นหลักสูตรแกนกลางของประเทศ นะครับ ซึ่งเราทำ5หลักสูตรหนึ่งในนั้นก็คือการเป็นผู้ตัดสิน กีฬามวยไทยด้วยนะครับ เราทำเสร็จแล้วไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ หลังจากที่เราทำหลักสูตรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีในเรื่องของการทดสอบ ซึ่ง เรา ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ในเรื่องของการนำหลักสูตรไปใช้ก็คือการ จัดตั้งศูนย์ทดสอบมวยไทยทั้ง 5 ภาค นะครับ ก็คือ ที่เรานำร่องไปก็คือหลักสูตรผู้ตัดสินและผู้ฝึกสอน ซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้พรบเดียวกันนะฮะ กฎหมายเดียวกัน แต่สังเกตว่าทำไมในการปฏิบัติมันไปคนละทิศละทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรนี้และก็ศูนย์ทดสอบนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของการ รวบรวมและก็ การกำหนดทิศทางของการเป็นผู้ตัดสินกีฬามวยไทยให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ซึ่งเราทำมาแล้วนะครับ